เอาละครับอยู่ที่เจ้ากบนะครับ เอาเสิร์ฟมาแล้วเปิดหนึ่ง เอายกเจ้าวิทย์ปักเข้าให้เอาโดนเกี่ยวเอาแล้วลูกแต้มไม่แต้มปักเข้าให้เอาโดนเกี่ยวยก ปักเข้าให้เรียบร้อยโอ้โหนะครับ ช็อตนี้เด็ดทั้งสองฝั่งครับ เกี่ยวมาเกี่ยวกลับไม่โกงนะครับโอ้โหเจ้าวิทย์เสิร์ฟไปอีกแล้วโอ้เปิดหนึ่งเอาทันไม่ทันเจ้ากบเตะมาเจ้าวิทย์เปิดหนึ่งเจ้ากรยกขึ้นไปอยู่ที่เจ้าวิทย์ปักเข้าให้เรียบร้อย เจ้าวิทย์เสิร์ฟไปเสิร์ฟหยอดไปโอ้โหเจ้าบิวเปิดล้นมายกขึ้นหนึ่งยกสองเจ้าวิทย์ปักเข้าให้ไปแล้ว เอาเสิร์ฟไปเอาเปิดหนึ่งเอายกขึ้นมาอยู่ที่เจ้ากบว่าไงปักเข้าให้เรียบร้อย เอาเสิร์ฟมาเปิด เอายกอยู่ที่เจ้าวิทย์เขียวไปเรียบร้อยนะครับ เอาเสิร์ฟไปโอ้ทัดเน็ตด้วยเจ้ากบยังเปิดได้อยู่เจ้าบิวยกขึ้นมาเจ้ากบปักเข้าให้ เอาเจ้ากบเสิร์ฟมาเอาเปิด เอายกขึ้นไปเจ้าวิทย์ปักเข้าให้เอาเจ้าบิวเปิดแตกเข้าป่าไปนู่นแล้วครับโอ้โห วิทย์ก่อนปากน้ำเจอกับบิวกบพานเพชรนะครับ เสิร์ฟไปเอาเปิดเข่า เอายกขึ้นมาอยู่ที่เจ้ากบเอาโอ้โหนะครับมันหล้นมานะครับหนึ่งสี่นะครับเอาเสิร์ฟมาเอาเปิดหนึ่ง เอายกขึ้นมาอยู่ที่เจ้าวิทย์ปักเข้าให้โอ้ยเจ้าบิว ส่วนวันที่ยี่สิบสี่นะครับฝากด้วยนะครับ เจ้ากบกับเจ้าบิวเจอกับบินตายีกับกองกองที่เซียรังสิตนะครับ เอาเปิดเอาเสียแล้วครับโอ้โห นี่ เอาเปิดเอาเปิดแตกเอาแล้ว หกหนึ่งนะครับ เอาเจ้าวิทย์เสิร์ฟไปอีกเปิดหนึ่ง เอายกอยู่ที่เจ้ากบปักเข้าให้ เอาเปิดหนึ่งเอายกขึ้นไปอยู่ที่เจ้าวิทย์ปักเรียบร้อยไหมเรียบร้อย หกหนึ่งนะครับเอาเสิร์ฟไปเปิดหัว เอายกขึ้นมาโอ้โหยกห่างเอากบเตะเรียบร้อย เอาเปิดโอ้ยเจ้าวิทย์ก็แตกแล้วครับใช่เหมือนกันนะครับเจ้าวิทย์ เปิดแตกเหมือนกันนะครับสองหกนะครับ ของบิวเสิร์ฟมาเอาเปิด เอายก ปักเรียบร้อย โอ้โหเจ้าวิทย์เสิร์ฟเป็นแต้มนะครับ เจ็ดสองนะครับเอาเจ้าวิทย์เสิร์ฟไปอีกแล้วโอ้โหน้องบิวเปิดหนึ่งยกสองอยู่ที่เจ้ากบปักเข้าให้ สองต่อเจ็ดเอาเสิร์ฟมาเอาเปิดหนึ่งเอาเปิดแตกแล้วลูกที่สองนะครับเจ้าวิทย์ เอาเสิร์ฟมาโอ้ยเสิร์ฟไม่ข้ามนะครับ เอาเปิดหนึ่งโอ้โห เอายกอยู่ที่เจ้ากบปักเข้าให้ใส่เน็ตเอาแล้วเตะใส่เน็ตแล้วครับเจ้ากบเตะพลาด แปดสามนะครับเอาเสือไปเอาเปิดหนึ่ง เอายกขึ้นมาอยู่ที่เจ้ากบโอ้โหเอาแล้วพับพลาดสองลูกติดนะครับเจ้ากบแต่ว่า เอาเสือไปโอ้ยเปิดเข้าป่าเข้าดงแล้วครับเรียบร้อยเอาแล้วครับ สิบต่อสามนะครับ เอาเสิร์ฟหยอดไปโอ้โหเรียบร้อย สิบเอ็ดสามนะครับ เอาเสิร์ฟไปแล้วเปิดหนึ่งน้องบิวยกขึ้นมาเจ้ากบปักเข้าให้ เอาเจ้ากบเสิร์ฟมาเอาเจ้ากรเปิดหนึ่งเอายกขึ้นไปเจ้าวิทย์ว่าไงปักเข้าให้ยังได้อยู่โอ้โหเปิดไม่ดีแต่ตามยกได้นะครับสิบสามนะครับ เจ้าวิทย์เสิร์ฟไปโอ้โหเสิร์ฟทัดเน็ตด้วยเอาแล้วครับยกขึ้นมาเจ้าบิวเขียวมาโอ้ยเจ้า โอ้โหเจ้าวิทย์โมงออกนะครับ สามสิบเอ็ดเอาเสิร์ฟมาเปิดเข่าเอาเจ้ากรยกเข้าไปอยู่ที่เจ้าวิทย์ปักเรียบร้อยไหมเรียบร้อยโอ้โห เอาเสิร์ฟไปตัดยอดเอาเจ้ากบเปิดหนึ่งน้องบิวยกขึ้นมาเจ้ากบเขียวมาเรียบร้อยนะครับ สามสิบเอ็ดเอาเสิร์ฟมาเปิด เอายก เตะโอ้โหนะครับ สิบเอ็ดต่อสามนะครับเอาเจ้าวิทย์เสิร์ฟไปอีกแล้วโอ้เจ้ากบเปิดหนึ่งยกสองเจ้ากบว่าไงปักเข้าให้เรียบร้อย สามสิบเอ็ด เอาเสิร์ฟมาเอาเจ้ากรเปิดไม่ขึ้นวันนี้ เอาเสิร์ฟมาเปิดหนึ่งเอาเรียบร้อยโอ้โหเจ้าบิวเสิร์ฟสองแต้มนะครับ ห้าสิบเอ็ดเอาโอ้โหนะครับสามแต้มเลยนะครับเจ้า เอาเสิร์ฟมาแล้วทัดเน็ตโอ้โหสี่แต้มนะครับเจ้าบิว ได้จากการเสิร์ฟสี่แต้มนะครับ เจ็ดสิบเอ็ดนะครับห่างกันสี่แต้มเอาเสิร์ฟไปอีกแล้วโอ้โหไม่ข้ามนะครับ เอาเสิร์ฟไปโอ้โหทัดเน็ตยังเปิดได้อยู่ยกขึ้นมาอยู่ที่เจ้ากบปักเข้าให้ เจ็ดสิบเอ็ดนะครับ เอาเสิร์ฟมาเปิดหนึ่ง เจ้ากรยกเข้าไปเจ้าวิทย์เตะมาเตะหยอดโอ้โหเจ้าบิวยืนรอนะครับ รอลูกเตะของเจ้าวิทย์เจ้าวิทย์ตัดหยอดต่อหน้าต่อตาทำอะไรไม่ถูกแล้วครับน้องบิวสิบเอ็ดต่อเจ็ดเอาเสิร์ฟไปอีกแล้วเปิด เอายกอยู่ที่เจ้ากบปักเข้าให้ เจ็ดต่อสิบเอ็ดเอาเปิดเขา เอายกเองเล่นเองนะครับเขียวไปโอ้โหเจ้ากบเอายังได้อยู่ ปักเขาให้เอาเปิดหนึ่ง เอายกสอง ปักเขาให้เรียบร้อยเกี่ยวได้เกี่ยวกลับนะครับโอ้โหนะครับ ช็อตนี้สุดยอดนะครับ สิบเอ็ดเจ็ดเอาเสิร์ฟไป เจ็ดสิบเอ็ดนะครับเอาเปิดเอายกอยู่เอา ปาดโอ้
ทำเป็นเล่นไป ไม่ได้เตะ ไม่ไหวนะถ้ามีกล้วยทั่วโลกเข้ามานะครับ ไม่ไหวนะ
แปดต่อสิบเอาเสิร์ฟมา สิบเอ็ดต่อเจ็ดนะครับ
เตะบอลเตะคู่ไหนไม่ได้
เอาจวิตเสิร์ฟไปแล้วโอ้โหทัดเน็ตเรียบร้อย โอ้โหขึ้นแท่นนะครับ วิทย์ปืนใหญ่ หรือวิทย์ดาวคะนองครับยืนคู่กับเจ้ากรนะครับ ตอนนี้ขึ้นแท่นไปเรียบร้อย
เอาละครับจังหวะที่สอง
สิบสองต่อแปดเกมไม่เกม เจ้าวิทย์เสิร์ฟไปแล้วตัดยอดอีกแล้วโอ้โหเจ้าบิวยังยกได้อยู่ที่เจ้ากบซันแบ็กมาโดนเกี่ยวหลังเท้าเอายกอยู่ที่เจ้าวิทย์ปักเข้าให้เรียบร้อย โอ้โหสุดยอดนะครับ เจ้ากบนี้แก้ไขดีแล้วนะครับแต่ว่าเจ้ากรดีกว่านะครับเปิดด้วยหลังเท้าแล้วยกขึ้นมาเจ้าวิทย์เตะปักเข้าให้เรียบร้อย จบไปแล้วนะครับเจ้าวิทย์กร เอาชนะกบ บิว ไปด้วยสกอร์ สิบสามต่อแปดนะครับ